สวัสดีครับ อ่า แชท เอ้ย ไลฟ์เริ่มแล้วนะครับ ก็มาถี่เลยนะครับ จะมาก็มาถี่เลย เมื่อกี้ เอ่อ คลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอครั้งก่อนเนี่ย ก็เราก็ได้พูดคุยกันไปเนาะ ในประเด็นของเรื่อง เอ้ย beatbox แบบขยับตัวไม่ขยับตัวอะไรแบบเนี้ย อ่า มันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีคน อ่า อยู่ดีๆก็อยากจะมาแชร์เรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการที่เราเริ่มต้นฝึก beatbox นะครับ แล้วก็การที่เราจะเป็นนัก beatbox ที่ดีเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด แปด อย่างด้วยกันนะ ซึ่งผมก็คิดมาทั้งหมดเนี่ยเป็น แปด S นะครับ เป็น S ที่จะทำให้คุณเล่น beatbox ได้ดีขึ้นนะครับ ในประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมเล่น beatbox มาตลอด สิบเอ็ด ปีเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่ สิบ สิบสอง ปีนะครับ สิบสอง ปี ก็อยากจะมาแชร์นะครับ สำหรับคนที่กำลังฝึก beatbox อยู่ แล้วก็หรือ เอ่อ เพิ่งเริ่มเล่น beatbox ก็ตามเนี่ย ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ คือสิ่งที่อยากจะมาแชร์เนี่ย คือมันเกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน เมื่อวานนี้ผมอาบน้ำอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าตกผลึกบางอย่าง แล้ว แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง คือมันเริ่มต้นจากคำว่า start start ก็คือเริ่มต้น อืม มันก็เลยจุดประกายทำให้ผมเนี่ย เออ อยากทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า แปด S เนี่ย แปด S เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ S แรกนะครับ S แรกก็คือ start นะครับ start คือการเริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะบอกจริงว่าพอเราดู beatbox เราอาจจะมีความคิดว่าเราอยาก เฮ้ย เราอยากทำได้อะ ตัวผมอะก็ ก็รู้สึกงั้นเหมือนกัน ตอนดูครั้งแรกเมื่อตอนอายุ สิบสอง ขวบ เออ เราอยากทำได้ แต่ว่าเราไม่เคยที่จะเริ่มต้นที่จะฝึกจริงจัง เออ คือผมอะรู้จักมันมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบนะ แต่ผมอะจะมาเริ่มเล่นจริงๆเนี่ยคือตอนอายุ สิบห้า อืม หมายความว่า เออ ผมรู้จักมันมานานแล้ว แต่ผมเพียงแค่ไม่เริ่มต้นที่จะอยากรู้จักมันจริงๆ อ่า อันนี้อาจจะดูเป็นเบสิกภาพกว้าง อ่า ทุกคนที่มาเล่น beatbox ก็คงแบบ เออ รู้สึกเหมือนกันหมดแล้ว อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่น beatbox เป็นอยู่แล้ว สิ่งนี้ไม่ง่าย สิ่งนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ และก็ไม่ยากด้วย เพียงแค่ต้องตัดสินใจนะครับ หลายครั้งที่เราเล่น beatbox มา โอเค เราตัดสินใจฝึกเสียง basic เราตัดสินใจฝึก pattern นี้ pattern นี้ แต่พอเราฝึกมาถึงจุดหนึ่งที่เราอิ่มตัวแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราโอเคแล้ว เราพอใจแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราไปดูคลิปคนนู้น ไปดูคลิปคนนี้ โอ้โห มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห มันเก่งจัง คนนี้เก่งจัง ถ้าเรามีความคิดที่ว่า เออ เราคงทำไม่ได้เหมือนเขา ก็จบเลยนะครับ ก็จบเลย แต่ถ้าเกิดมีความคิดว่า เอ้ย เราอยากทำได้เหมือนเขา นั่นแหละ คือคีย์สำคัญ แล้วคุณจะต้องทำยังไงต่อล่ะ เริ่มต้นฝึกมันสิครับ เริ่มต้นทำมัน แบบจริงจังด้วยนะ วงเล็บด้วยขีดเส้นใต้แบบจริงจังนะครับ สวัสดี คุณหน่วยปราบเกรียน X นะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องบอกว่ามันแค่ start แค่ start เท่านั้น คุณอยากฝึก pattern นี้ คุณอยากฝึกเหมือนคนนี้ คุณอยากได้ sound แบบนี้เหมือนคนนี้ คุณเริ่มต้นฝึกมันเลยครับ เริ่มต้นฝึกมันเลยนะครับ S ต่อมานะครับ ก็คือ set S E T นะครับ set set ก็คือ set ในที่นี้ไม่ได้เป็นการเซตจังหวะอย่างเดียวนะ แต่รวมถึงการเซตเวลา เซตที่เราจะฝึกกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ เซตที่จะเราจะเริ่มฝึกอันนี้ สมมุติว่าเราเริ่มต้นที่จะ start ฝึกเสียงนี้ คุณก็เซตเลย เซตเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เซตเลยครับ วางเสียง เสียงนี้เราขอฝึก วันนี้ สิบ นาที เรียนรู้มันนะครับ คือ beatbox เนี่ย มันอัศจรรย์อย่างหนึ่งคือเราอ่ะศึกษามัน แล้วเรามาฝึกต่อเองได้อยู่แล้ว ก็คือเราไปดู สิบ นาที เราใช้เวลาศึก ศึกษามัน ค้นคว้ามัน แน่นอนว่าในโลกตอนนี้ทั้งอินเทอร์เน็ตก็ดี มัน มันสามารถเข้าถึงง่าย แต่ก่อนเราฝึกกัน เราดูคลิปแค่คนเดียวกับเสียงเดียว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เวลาเราจะฝึกเสียงหนึ่งเนี่ย โอ้ ผมแนะนำเลยว่า ดูไปเลยครับ ประมาณ ห้า คน สิบ คนนะครับ มันจะทำให้คุณเกิดโน้ตฮาวบางอย่าง แล้วเทคนิคแต่ละคนที่ใช้ฝึกเสียงเนี้ย มันจะไม่เหมือนกันแต่ละคนนะครับ ผมแนะนำเลย set set ที่เราจะเริ่มฝึก เซตนะครับ แล้วก็รวมถึง set pattern set routine ของเราด้วย set routine ในที่นี้ก็คือ set ในใน routine routine ก็คือ กระบวนท่าอ่าแต่ถ้าเกิดเราพูดในของ beatbox เนี่ยก็คือ เซตในเพลงเพลงหนึ่งของเราอ่าให้มันเป็นเพลงขึ้นมานะครับ โอเคอันนี้คือเซตอันที่สองนะครับอันที่สาม structure นะครับ structure structure ก็คือโครงสร้าง อ่า โครงสร้างในที่นี้เราก็จะมาพูดถึงในบริบทของ structure ของ beatbox ในการ create เพลงในการ create set ที่จะไปแข่งในการ create ที่จะ ทำอ่าทำให้ pattern ของเราเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมี structure เป็นของตัวเองใครที่ยัง freestyle อยู่ใครที่ เออเล่นไปขำๆถ้าคุณเออไม่ได้อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วคุณพอใจแล้วที่ ที่โอเคที่เป็นอยู่กับตอนนี้ ก็โอเค ก็คือคุณได้ตัดสินใจที่จะอ่ะพอใจแค่นั้นก็ ก็เป็นการตัดสินใจของคุณแต่ใครที่ อยากจะพัฒนาตัวเองผมแนะนำให้เริ่มสร้าง structure ครับ ขอร้องเลยนะครับ สร้าง structure ผมรับประกันได้เลยว่าเมื่อคุณมี structure แล้วเดี๋ยว detail มันจะมานะครับ สมมุติว่าผมแค่เล่นเล่นอย่างเงี้ย อันนี้คือ structure แบบง่ายๆนะ ผมจะเล่นอย่างเงี้ยหนึ่งนาที อ่ะสมมุติว่ามันครบและหนึ่งนาที คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเออคุณอยาก add อะไรบางอย่างเข้าไปอยาก add บางอย่างเข้าไปอยาก add บางอย่างเข้าไปอ่าอยาก add hi-hat เข้าไปอยาก add snare เข้าไป นั่นแหละมันคือ มันคือการลง detail กับมันแต่ว่าคุณควรจะมีโครงให้มันก่อน นะครับโครงของมันอ่ะคุณก็กำหนดเลยว่ากี่นาทีที่คุณจะเล่น กี่นาทีนะครับ แล้ว คุณจะใช้ sound อะไรบ้าง นะครับแน่นอนว่ามันจะไม่พ้น basic sound อยู่แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ sound อะไรอะ sound effect บางอย่าง หรือว่าเมโลดี้บางอย่างเสียง hum เสียงเบส throat bass vibration bass inward bass lip roll bass มันก็ อยู่ที่เราอยากจะสร้าง รังสรรค์ดนตรีขึ้นมานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นให้คุณมี structure นะครับ อันที่สี่ก็คือ signature signature ก็คือลายเซ็นของเรา อ่า หลายคนแบบคงอาจจะสงสัยว่า แล้วลายเซ็นของเรา มันคืออะไร จริงๆแล้วมันไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ ลายเซ็นในที่นี้มันเกิดจากคุณที่ทำบ่อย บ่อยมากๆเกิดจากประสบการณ์เกิดจาก คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยได้ beat ให้ใครฟัง ก็ย้อนไปกับข้อแรกเลย ถ้ามีคนมาแบบขอให้คุณแบบ beat ให้ฟังหน่อย คุณทำเลย คุณ สตาร์ทเลยนะครับ Signature เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่ตัวคุณกำหนดเองด้วยซ้ำนะ บางทีมันอาจจะเกิดจากที่ใครบางคนมาบอกคุณว่า ผมจำได้เซตแบบเนี้ยของคุณ ผมจำได้ว่า เอ้ย โครงประมาณเนี้ยมันเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นฝึกบ่อยๆนะครับ ทำบ่อยๆนะครับ กลับไปรีเลย start set structure ทำบ่อยๆ เดี๋ยว signature จะมาเองนะครับ โอเค อันนี้คือ signature นะ ซึ่ง signature เนี่ยมันก็แยกไปได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็น signature แบบ สมมุติว่าผมพูดคำว่าสวัสดีครับ อันเนี้ยคือ signature สวัสดีครับของผม ซึ่งใครต่อให้ใครมาพูดแบบนี้ ต่อให้ใครมาลอกเลียนแบบเสียงแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม ต่อให้ดัดเสียงมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแค่คุณแค่บีดกระเดื่องออกมาอย่างเงี้ย เอาจริงโทนเสียงก็ต่างกันแล้วในแต่ละคน ซึ่งนั่นคือ signature ของทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าในในระดับของการเล่น ในระดับของการแข่งขัน ในระดับของการโชว์เนี่ย มัน มันไม่ได้เอาเสียงเดียวมาวัดว่าเป็น signature ของคุณอันนั้นไม่ใช่นะครับ คุณก็จำเป็นที่จะต้องไปหา set structure ของตัวคุณเองนะครับ แล้วก็สร้างลายเส้นของตัวคุณเอง เหมือนคุณกำลังจะเซ็นลายเซ็นอ่ะ คุณก็ต้องมา อ่า ต้องมาลองวาดมือ ต้องมาลอง create ลายเซ็นว่าไหนสวยอันไหน อ่ะ คุณก็ดู reference จากคนอื่น มันเหมือนกัน มันเหมือนกันนะครับ อันที่ห้านะครับ S ที่ห้า S ที่ห้าก็คือ style นะครับ style เนี่ย ก็ถ้าจะให้พูดนะ มันก็พูดได้หลายบริบทมากๆนะครับ เอาจริงถ้าให้พูดรวมๆเนี่ยน่าจะยาวมาก แต่ผมขอกำหนดในเรื่องของการเล่น beatbox ละกัน ซึ่งสไตล์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มันจะถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คุณเสพ สมมุติว่าคุณชอบฟังดีโลมาก คุณชอบฟังคอร์ดฟิต คุณชอบฟังเอ่อเนปอม แน่นอนสิ่งที่คุณเสพมันคือ Input Output เนี่ยมันจะออกมาคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนเลยนะครับสำหรับ Beatbox คนที่เล่น Beatbox อยู่นะครับ ลองไปเสพประเภทดนตรีนั้นๆแบบจริงๆอ่าคือผมอยากจะบอกว่าโอเคใน sound ของการ create เนี่ยมันก็คือ create by human นี่แหละก็คือ by คน แต่การที่จะมาเป็นสไตล์เพลงที่เราจะทำได้แบบแบบ ให้มันเป็นสไตล์แบบจ๋าๆเลยเนี่ย มันก็คือมันจะต้องไปฟังเพลงนั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงเนี่ยมีหลายแนวมากบนโลกใบนี้นะครับ พอไปฟังแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเออมันก็จะมีประเภทที่นัก beatbox เขาเล่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็น House Drum and Bass นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ Drum Solo อ่าก็เป็นสไตล์แบบอ่ะรัวกลองหรือสายเบส Dubstep นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสไตล์ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ เมื่อเราเล่นบ่อยๆเนี่ย คุณจะรู้ตัวคุณเองว่าคุณชอบอะไรนะครับ อย่าไปฝึกกับสิ่งที่คุณไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มฝึกประเภทดนตรีนั้นๆไปให้มันสุดไปก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นข้อที่ได้เปรียบมากกว่า แต่ถ้าคุณไปสายเบสเลย คุณก็ไปเบสให้สุด ไปเบสให้สุดนะครับ โอเค แล้วคุณก็เริ่มมารัวได้ อ่า อะไรตรงนี้ก็จะเป็นเรื่อง skill ของการใช้ เอ่อ การที่จะต้องรู้ pattern ของกลองเนาะ อืม ซึ่งตรงนี้มันก็จะซอยย่อยเป็นเรื่องของ time signature ก็จะเป็นทฤษฎีดนตรี อ่า ตรงนี้ อันนี้ก็กว้างๆโดยรวม ก็จะเป็นเรื่องของสไตล์นะครับ อันที่ S ที่หกนะครับ S ที่หก S ที่หกก็คือ sense อ่า จริงๆแล้วนักดนตรีทุกคนเนี่ยก็ต้องมี sense นะครับ sense ในที่นี้ก็พูดในในบริบทโดยรวมเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่น เอ่อ beatbox คุณ คุณเล่น pattern นี้ไป คุณฝึกอันนี้ไป คุณก็จะรู้ว่า เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ ไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ย อ่า บางอย่าง บางอย่างเนี่ย ถ้าเราคิดด้วยตามทฤษฎีอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะดูเครียดเกินไปนะ มันก็จะดูตึงเกินไป ลองใช้ feeling ลองใช้ sense ของเรา ที่ ที่เราพอจะมีประสบการณ์มา ลองดู แล้วเริ่มต้น ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะครับ อย่าไปฟังคนอื่น เริ่มต้นด้วยตัวเราเอง อ่า เออ ก็คือย้อนกลับไปข้อหนึ่งอ่ะ ก็คือ start เลย ทำเลย ถ้าคุณคิดได้ปุ๊บก็คือทำเลยนะครับ อย่า อย่าไปกลัวนะครับ อืม อันนี้ก็คือเรื่องของ sense ก็เป็นเรื่องที่ โอ้โห มันไม่สามารถสอนกันได้ แต่ถ้าให้พูดอีก อีก อีกนัยยะหนึ่งก็คือ feeling แหละ ลองใช้ feeling ดูนะครับ อ่ะ อันที่เจ็ดนะครับ S ที่เจ็ด social นะครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้นัก beatbox หลายๆคนเนี่ย เอ่อ เติบโตขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นเยอะมากๆ ถ้าคุณฟังมาจนถึงทุกตอนนี้แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าคุณคงจริงจังมากกับการฝึก beatbox นะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างนานอยู่แล้ว นี่ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ โซเชียลเนี่ยผมจะบอกว่า การที่คุณดูใน YouTube อย่างเดียวเนี่ย การที่คุณแบบ เออ ได้ ได้ไปดูหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มันดีอยู่แล้ว แต่การที่คุณมีโซเชียลหมายความว่าคุณจะมีเพื่อน คุณเข้าหา community คุณมีเพื่อนที่ร่วมฝึกด้วยกัน คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ตรงนี้มันจะส่งพลังมาก คือมันจะฮิวกัน มันจะ เฮ้ย นายทำแบบนี้ไม่ได้เหรอ อืม มันมาเดี๋ยวเราช่วย เอ้ย เสียงนี้ใครทำไม่ได้ เออ เราช่วย มัน มันเป็นพลังที่ดีมากๆนะครับ อยากให้คุณได้ลองเข้าหาโซเชียล ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีทั้ง <coughs> อ่ะถ้าพูดโดยรวมเลยนะ ก็มีทั้ง Beatbox Club Thailand มีของ Gop Back Heart หรือบางคนอาจจะไปดูคลิปของ เอ่อ ของ ไมค์ เค อ่า แต่ว่าคลิปคุณภาพเลยเนี่ย ต้องแนะนำไปเลยนะครับ คือคลิปของช่องเมสัน Beatbox คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ อ่า เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะดูอยู่ด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวขออ่านแชทแป๊บนึง Philcaster ซี เอช นะครับ ผมรัวบีทไม่เป็น โทสเบสผมเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะ อืม ค่อยๆฝึกไป คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราฝึกแล้ว มันไม่ได้สักที แสดงว่า know how know how หรือความรู้เนี่ย เรายังไม่ถึง เราก็ไป ไปฟัง อ่ะ การเรียนรู้อ่ะมันมีอยู่สามอย่าง อันนี้แถม มีฟัง พูด อ่าน แล้วก็เขียน อ่ะ สี่ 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 ฟัง พูด อ่าน เขียน เราเป็นคนเรียนรู้ได้ดีในประเภทไหน อ่ะ ฟัง พูด ฟัง พูด อ่าน เขียน อ่ะ พูดก็คือเราก็คือ beatbox ออกมา เรา เราเป็นนักทำที่ดี พูดก็คือ อ่า พูดไปแล้ว อ่าน อ่านก็คือ <coughs> เราก็ศึกษาโดยการอ่าน เราก็อ่านจากบล็อกคนนู้นที่เขามาแชร์มา หรือเทคนิคคนนู้นที่เขาได้คอม อ่า ได้เขียนมา เราอ่านแล้วเรานึกภาพตามได้ อืม ฟังพูดอ่าน ฟังพูดอ่าน อ่ะ อ่าน อ่านก็คือ เราก็คือ เราอ่านจาก เดี๋ยวนะ เริ่มสับสนแล้ว ฟัง พูด ฟัง พูด อ่าน เขียน เออ อ่านก็คือเมื่อกี้นี่หว่า เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะครับ <coughs> เขียนก็คือเขียนตัวโน้ตนะครับ เราก็คือเป็นคนที่เขียนตัวโน้ตขึ้นมา บางคนแบบอาจจะไม่ถนัดที่เราจะเซตมาแบบเราสามารถฟรีสไตล์ได้ ก็คุณก็เขียนเลย เขียนตัวโน้ตมา แล้วก็ลองจัดเรียงตามทฤษฎีดนตรีในห้องหนึ่งบาร์ ว่าเออ มันจะควรจะมีอะไรบ้าง ควรมีอะไรบ้าง บี ที เค บี ที เค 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 ที ที บี ที อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราลอง ลองมั่วดูเลย ก็คือ สตาร์ท ไปเลยนะครับ บางทีเราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันแบบเราคาดไม่ถึงก็ได้ แล้วก็ฟัง บางคนฟัง บางคน ear training ดีมาก ear ดีมากๆ ฟังแบบฟังปุ๊บแล้วเราสามารถแบบ เออ เราสามารถทำได้เลย มันก็มีเหมือนกันนะ ก็เกิดจากคนที่แบบฝึกฟังบ่อยๆนะครับ อืม <coughs> โอเค นะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ อ่า ตอบไปแล้วนะครับ กับน้องฟิลแคสเตอร์นะครับ แล้วก็เมสัน beatbox พูดดีครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ โอ้โห คนดังมาเว้ย แจกไปหนึ่งกระทงดีกว่า ล้อเล่น ล้อเล่น อ่ะ ผมรัวลิปโลได้ โอ้ เก่งมากครับ ดีมาก ดีมาก โอเค มาจนถึง S สุดท้ายนะครับ S สุดท้ายก็คือ stage นะครับ stage ก็คือเวทีนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นนัก beatbox ที่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่า คุณอยากให้คุณได้ลองไป stage ดู อยากให้คุณได้ไปลองเวทีดู เพราะว่า feeling กับการที่เราฝึก หรือว่าเรา เรา เรา go online อ่า เรา go online อยู่เนี่ย มันคนละ feel กันกับที่เราได้เจอแบบ physical แต่แน่นอนว่า อ่ะ ช่วงเวลานี้มันก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง protect ตัวเอง มันคือช่วงโควิด ใช่ เราดูแลตัวเองดีมากอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดโควิดหมด ผมก็อยากจะเชิญชวนเหมือนกัน แล้วก็อยากให้คนได้ลองตั้งเป้าไว้ว่า เออ คุณอยากจะไปลองลงแข่งรายการออฟไลน์ สักรายการหนึ่ง จะในประเทศนี้ก็ได้ หรือต่างประเทศก็ได้ อืม ต่างประเทศมันก็จะต้องมี pocket money ที่เลยว่าต้องบินไป คุณจะต้องแบบลงคลิป wild card แล้วก็ เอ่อ ให้ qualify ให้ชนะ qualify แล้วก็ถึงจะได้ไปแข่ง อ่ะ ถ้าคุณคิดว่า potential หรือศักยภาพของตัวเองทำได้ ขอร้องให้ไป ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเพื่อประเทศชาติก็ได้ เพื่อตัวเองนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆคนที่อยู่ในวงการเนี่ยก็จะมีพลัง มีพลังนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่โอเค ยังไม่เคยผ่านสนามมาก่อนก็ นี่แหละครับ ที่ประเทศไทยได้เลยนะครับ เวทีในที่นี้ก็มีหลายเวทีนะครับ ที่ให้ลองได้ไป ไม่ว่าจะเป็นส่งไปเลยคลิปรายการทีวีต่างๆ ลองส่ง เอ่อ ส่งความสามารถ beatbox ของคุณไปนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นรายการแข่งออฟไลน์ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองดูนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆนะครับ มีทั้งหมด แปด เอส ด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือ start นะครับ ให้คุณเริ่มเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ แม้ว่าวันนี้คุณอาจจะเล่น beatbox มานานแล้ว แล้วคุณอยากจะเริ่มกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณยังมีความคิดว่าเอ้ย คุณแก่แล้วคุณแบบห่างหายวงการไปนานแล้ว อย่ารู้สึกแบบนั้นนะครับ สตาร์ทเลยกลับเข้ามาใน Community นะครับ ผมเชื่อว่า โอ้โห คุณจะมีไฟมากๆ เพราะเด็กแต่ละคนนี่ทั้งเก่งแล้วก็น่ารักด้วยนะครับ อันที่สองก็คือเซตนะครับเซตนะครับ ก็คือเซตเวลาของคุณเซตที่จะ คุณจะฝึกฝนเซตที่เราจะ มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ sound ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้ pattern ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้นะครับ สามก็คือ structure นะครับ create structure มานะครับ create มาเลยมันอาจจะดูไม่ดีหรอกอันแรกนะมันดูไม่ดีแน่นอนนะครับแต่คุณเริ่มเลยทำเลยนะครับ สี่ก็คือ signature นะครับทำไปเลยครับ เดี๋ยวลายเซ็นของคุณมันจะชัดเจนขึ้นมาเองคุณเซ็นบ่อยๆมันจะค่อยๆคมขึ้น เซ็นตอนแรกคุณอาจจะแบบมีปัดมีนู่นนี่นั่นแต่คุณเซ็นไปเรื่อยๆปุ๊บ คุณจะเริ่มนิ่งคุณจะเริ่ม stable คุณจะเริ่มแบบคงที่มากขึ้นและมันจะค่อยๆ ลับคมจนแบบเห็นว่าตรงนี้แหละคือคุณนะครับห้า ห้านั่นคือสไตล์นะครับสไตล์คุณก็ลองเลือกดูว่าประเภทดนตรีแบบไหนที่คุณชอบนะครับหรือว่าเอ่อ pattern แบบไหนที่คุณชอบ sound แบบไหนที่คุณชอบนะครับผม หกก็คือ sense นะครับเจ็ดก็คือโซเชียลนะครับไปเลยนะครับไปใน community ไม่ว่าจะเป็น Beatbox Club Thailand Got Back Heart นะครับหรือว่าเอ่อจะเป็นในกลุ่ม Beatbox ต่างๆที่ที่คุณอาจจะไอ้นี่แต่ว่า ผมก็แนะนำว่าให้มาใน Discord Beatbox Club Thailand นะ อืมตอนนี้เราก็โปรโมทหน่อยแล้วกันตอนนี้ Discord ของเราก็เป็น partner เรียบร้อยแล้วนะเป็น Discord ของ partner เลยก็คือ Beatbox Club Thailand เนี่ยเป็น partner กับ Discord ก็เป็นอย่างเป็นทางการนะครับก็แน่นอนว่าเราจะเจอคุณคุณภาพคนที่คุณภาพอยู่ในนั้นนะครับ เราก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะ อันที่แปดสุดท้าย Stage นะครับก็คืออยากให้คุณได้ลองไปลงแข่งขันดูลองมา stage จริงๆดูนะครับผมเชื่อว่าหลังหมดโควิดนี้น่าจะมีรายการที่มาอย่างแน่นอนนะครับรายการในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนซ้อมแล้วก็ เริ่มต้นเอา แปด เอส นี้ลองไป ลองไปเลือกใช้ดูอาจจะไม่ต้องทั้งหมดก็ได้นะครับเลือกใช้ดูนะครับตามความเหมาะสมของตัวเราเองนะครับโอเคครับก็หวังว่า คอนเทนต์คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกทุกทุกคนนะครับไม่มากก็น้อย อ่ามีลิงก์ Discord ไหมเดี๋ยวผมส่งให้ อ่า Discord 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 เชิญคน โอเค นี่พี่ส่งไปให้ในแชทแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะ แล้วก็หวังว่าเออน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันกับการฝึก beatbox นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้ารู้สึกว่าฟังแล้วเราอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟัง คนที่ไม่เคยรู้จัก beatbox มาก่อน หรือใครที่กำลังจะเริ่มฝึก beatbox เนี่ย ก็สามารถแชร์แล้วก็แท็กไปให้เขาฟังได้นะครับ บางคนอาจจะเกิดข้อสงสัยว่า เฮ้ย เราจะเริ่มยังไงดีกับการฝึก beatbox นะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าเออไม่รู้จะฝึกอะไรต่อแล้ว ก็สามารถส่งให้เขาฟังได้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ